บัตรผ่านแดนของทางประตูเพิ่นว่าสิเข้าไปโรงพยาบาลแล้วเมื่อกี้นี่ก็เลย พอดีคิดได้ว่า บัตรผ่านแดนเนาะ ของประตูเพิ่นนี่เบิดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิพาเราไปต่อก่อน ไปต่อ อยู่แถวๆบกส3ว่าซั่นต่อบ่ได้ก็ มุกดา
คือเก่า
คือเก่าพุ่นเลยต่อบัตรผ่านแดนน่ะนะ
บ่
บัตรผ่าน
ตมบ่
แม่น
อยู่ชั้นสองขึ้นไปชั้นสองแม่นช่องกระจกขึ้นไปชั้นสอง
อ๋ออาก้อยพี่น้องเอ้ย กลับลงมาแล้ว ต่อบ่ได้เนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง Channel คือเก่าพี่น้องเอ้ย ตื่นมามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่2ที่3ที่4แล้วมั้งเนาะที่ 4แล้วพี่น้องเอ้ย
สี่แล้ว
เฮาก็มาลุ้นกันบัดนี้ ว่าน้องสิงไซหมอเพิ่นสิว่าแนวใดบ่ฮู้ว่าผลตรวจสิออกหรือบ่จังใดมื้อนี้ พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นให้เข้าพบอยู่มื้อนี้ก็ได้ ทางแพทย์ทางหมอเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสบายดีพ่อตู้
สบายดี
โอ้ย
พี่น้องก็สิไปเบิ่งนำกันอยู่โรง พยาบาลพุ่นแหละ กินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ยังบ่มื้อนี้ อันนั้นเฮาเปิดอยู่บ่เฮ้ย บ่ได้เปิดบ่ค่ะต้มเลือดหมูเฮา
บ่เว้นได้สองมื้อแล้วบ่เตียง ต้มเลือดหมู
ตอนเช้าๆนี่มีแต่ สดแบบนี้แล้วไปก่อนเนาะร้อนๆ จักสิกินหยังเนาะ พี่น้องเอ้ย <coughs> สิถามประตูแล้วก็บ่จัก
อืม
<laughs> ให้กินหยังประตู
กินก็ได้
กินหยังก็ได้
นี่ก็ได้
ได้หมดเลยเนาะ
ยากแล้วเหรอ
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก่อนอื่นที่ไปกินไปหยังก็จ่ายค่าห้องค่าหอก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮาจักสิได้เมื่อบ่ได้เมื่อก็สิต่อไว้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยต่อค่าห้องไว้อีกก่อน ต่อไว้อีกคืนนึงเนาะ ต่อห้องอีกคืนนึงครับ พี่น้องเอ้ย
เตียง
ฮะ บ่ยังบ่เอาดอกให้ประตูกับนั่นก็ได้
เอานะ เอาไหม
กาแฟ
โอเค
กาแฟได้บาดนี่
ล้างแล้วบาท
มาได้แล้วประตู
เนาะตรงนี้เชื่อบ่เนาะ เอาประตูเอา เดี๋ยวเรามีเด้อสปอนเซอร์เด้อเตียง นี่
ก็มีกาแฟส่วนตัวเพิ่น
แฟนส่วนตัวแล้วเจ้าเนาะ โอเคมา จะได้ข่าวหงบ่เตียง
อยากได้เงินว่าเงิน
830ค่ะ
คิดอันนี้ด้วยครับ
บ่เดี๋ยวขอใจบ่
8ค่ะ
กาแฟ
มีสองฟองครับเดี๋ยวสปอนเซอร์ของ
จ้ะ
ครับ
ทำความสะอาดห้องไหมคะพี่วันนี้
ฮะ
ฮะ
ทำความสะอาดห้องไหม
เพิ่นสิทำความสะอาด
ได้ครับได้ให้ป้าเขาทำให้ก็ได้ จ้ะ มีกุญแจสำรองอยู่เนาะ
มีค่ะ
โอเคโอเค
33ค่ะ
โอเค
ทำทุกห้องเลยใช่ไหมคะ สามห้อง
ไม่รู้เหมือนกันว่า
ทำก็ได้ครับ <laughs> มื้อนี้ดีมื้อหนึ่งเลยเนาะ
ฮ้อนบ่
ฮอดครับเลย ครับผมขอบคุณครับ
ไปพี่น้องเนาะ ไปบัดนี้สิพาทั้งประตูแล้วก็เฮาจะเข้าไปโรงพยาบาลพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ ไป อัปเดตเบิ่งอาการ ทางน้องเพิ่นว่า ทางหมอเพิ่นสิว่าแนวใดสิ ได้ดูต่อหรือว่าได้กลับ ยังบ่ฮู้พี่น้องเนาะ
แม่
เพราะว่า ต้องรอเบิ่งผลตรวจที่ซีสแกนออกมาแล้วเพิ่นก็สิบอกได้ว่า สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้นะเว้าแบบนี้เลยพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้ามันเป็นหยังกันแท้ เนาะเพิ่นก็สิบอกเนาะ นี่แหละสิฮู้ผล แม่นมื้อนี้กับมื้ออื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยว่าเฮาก็เว้าคร่าวๆซิก่อน เนาะเพราะว่าตามเพิ่นบอกมาก็ภายในมื้อสองมื้อ หรือบ่เกินนี่แหละบ่เกิน 2-3 มื้อผลที่ซีสแกนนะพี่น้องเอ้ยเฮาก็บอกไปก่อนบ่ได้บ่อยากเว้าไปก่อนเดี๋ยวมันผิดเพี้ยนเนาะ ไปโรงพยาบาลพุ่นแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่า น้องเพิ่นหิวข้าวแล้วบ่จักแต่ว่าข้าวนั่นเพิ่นอยู่เนาะ ข้าวเพิ่นมาให้อยู่เนาะ3คาบ ใครอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมีข้าวให้3คาบ ไป ไปที่นี่ พี่น้องเอ้ยไป เฮาก็สิเปลี่ยนทิศหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยบัดนี้เพราะว่า พอดีมาเบิ่ง บัตรเบิ่งเบอร์เนาะบัตรผ่านแดนของทางประตูเพิ่น ว่าสิเข้าไปโรงพยาบาลแล้วเมื่อกี้นี่ก็เลย พอดีคิดได้ว่า บัตรผ่านแดนเนาะ ของประตูเพิ่นนี่เบิดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิพาเราไปต่อก่อน ไปต่อนี่ก็ บ่เตียงก็บ่ฮู้ว่ามันชื่อหยังเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ หม่องที่ต่อนี่บาง ท่านเพิ่นก็บอกว่ามันต่อได้อยู่ขอนแก่นเนาะ แต่ว่าเฮาก็จะไปถามเบิ่งบ่เคยไปจักเทื่อ พี่น้องก็บ่ฮู้ว่าอยู่จุดใด
ครั้งแรกเลย
<coughs> แม่น มันชื่อหยังบ่ฮู้พี่น้อง คิดบ่ออก หม่องต่อบัตรผ่านแดนนี่นะ อยู่แถวๆบกส3ว่าซั่น มีคนแนะนำมาเนาะสิไปถามลองเบิ่ง เพิ่นว่าต่อได้ถ้าต่อบ่ได้ก็ มุกดา
คือเก่า
<laughs> คือเก่าพุ่นแหละ ต้องไปมุกดาหารนะพี่น้องเนาะ ถ้าอยู่บ่เฮิงน่ะได้อยู่พี่น้องนำมื้อนำสองเลยมื้อสองมื้อน่ะได้ เพิ่นจะอนุโลมให้อยู่แต่มันหลายมื้อนะเพิ่นต้องปรับมื้อละ500บาท เนาะ10มื้อก็5,000คิดเอาละบาทนี่ ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิแนวใดต่อได้หรือบ่ เนาะ <coughs> ไปอยู่เส้นถนนมิตรภาพ คือเก่าพี่น้องเอ้ย เที่ยวจน จื้อในทางแถวนี้ก็ได้เนาะ
เที่ยวดูโพดบ่
แม่น
เที่ยวดูโพด
เที่ยวดุเที่ยวดันโพดพี่น้องเอ้ย และพาพ่อตู้มาเบิ่งในเมืองกลางเว้นเบิ่งแล้วบ่ได้มาเห็นจักเทื่ออยู่
พอดีแล้วเนาะ <laughs> เอาถือโอกาสในช่วงนี้ซะเนาะโต โดย แต่มีแต่ ช่วงค่ำๆมืดๆเขาก็ได้
กลางเว้นก็ เนาะอยู่ในโรงพยาบาลแล้วเนาะ
แม่นเว้นอยู่โรงพยาบาลเฝ้าหลาน
เผาลานก็พอเข้าอยู่มันแอร์เย็นเนาะตู้เนาะ
นะฮะ มีแต่อยากรับแล้วเนาะ
นั่งเบิดมื้อก็ได้อยู่ แอร์มันเย็น เพราะว่า ทั้งบ่เตียงก็ โทรถามทั้งน้อง เพชรลุงแล้วเนาะว่าหมอท่านได้ บอกว่าในใดว่าซั่นยังรออีกอยู่ เราก็เลยถือโอกาสนี้ไป ต่อบัตรต่อเบอร์ให้ประตูไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ สิสวยพุ่นแหละจะเข้าไปเบิ่งอีกเทื่อนึง เพราะว่าข้าวน้ำเพิ่นก็ ทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่นจัดสรรมาให้3คาบ เช้าเที่ยงแลงเนาะ เป็นไง เราจะไปเฮ็ดตัวนี้ให้มันแล้วให้มันทั่วก่อนจึงกลับเข้าไปโรงพยาบาล ไปติดไฟแดงอีกแล้ว
ยาวเหยียดเลยบัดนี้
เซ็นทรัลของแก่ง
นี่บ่
นี่
อืม ท่อนของกัน
บ่ขี่สกาเลตสักบาทบ่
นะ ตุกๆนั่นบ่
ยกล้อได้โอ้ครับ
คิดฮอดขึ้นหลังเลยเนาะ
โดย
เอออยู่พระราม3นั่นก็คักแท้บ่ถึง นำเพิ่นเด้โอ้หลายคนเด้เนาะขึ้นดู ยกล้อ
คักเป็นยังบ่
คักมันยัง
สถานีต้นไม้เลยเหรอโอ้ เกินคาราเบล เนาะ
อยู่นี่บ่
เป็นสถานีแล้วบ่ต้นไม้กัน
เออเนาะ
โอ้ย เนาะลึกอีหลี
สิแม่นความเพิ่นจักเบิ่งแหน่เลี้ยงฉลาดอยู่บ่เตียงเอ้ย
มองขายต้นไม้นะมันก็เนาะ
แม่น
ว้าโธ่ พี่น้องป้องปลายเอ้ย <coughs> คักดูเนาะแถวบ้านเฮา
แม่น
ไปซื้อเมื่อนั้นอยู่ดอกนี่
แม่นอันนี้น่ะบ่เตียงเต็มอยู่ มีเบิดนะนี่
โอ้ครบวงจรนะเกี่ยวกับต้นไม้อะไรกันเนาะ
โอ้ โดย แต่พอจังเพิ่นจังตั้งใช่แล้วอาจารย์
ตัว นี่คนอยากได้ไปขี้คนนะ
บ่
เมื่อใบหน้าบ้านเลย มีอ่างแบบคือแต่เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังได้นะ
นี่ เออ
เลี้ยงปลาให้น้องบิวลี่ กกหยังเนาะ
เลยสองฟังเลยในบ่เตียงไง
โอ้ฝั่งนี้กันเนาะ สถานีกกไม้ดีเด้
เต็มอยู่
ศูนย์นะพี่น้องศูนย์ อันเบี้ยไม้ เนาะ
เปลี่ยนไหม
พอได้อยากได้เบี้ยไม้เบี้ยตอกมาเลย อาคาร3อาคาร3 อาคาร4
ส่ง อืม
มาหับบ่บุญกี่ได้นี่
นี่บ่เออ
บ่บุญสารวัน
อืม เที่ยนั่งรถโดยสารมาแม่นบ่
แม่น
อ๋อมาลงนี่
แม่น
ไปเด้เนาะ
จะอยู่ใช้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ บขส.3ขอนแก่น อุดรธานี
หนองคาย
หนองคาย
ไปละ อุบลราชธานียโสร้อยเอ็ด
เนี่ยรถตู้นี่แหละประตูเลย นั่งมาแต่มุกดาหารก็มาลงนี่ก็ได้
บ่
แม่
มาขึ้นนี้เนาะลงนี้ อาคารโดยสาร2
แล้วสิไปจอดใช้มันฮอดแล้วมันอยู่นี่บ่ อยู่ไสเด้
ถามเบิ่งบ่เตียง
ฮอดแล้วต้องเต็งแล้ว
ถามมันก่อน จอดได้บ่
จอดได้บ่อยู่นี่เนาะได้อยู่ชั่วคราว
เบิ่งรถเนาะ
เด้อ จอด บ่ได้ก็โดนล็อกล้อ บ่ได้ยากบ่ได้ซา
เอ๊ะนี่อย่าดอกแล้ววะ
ฮะ
นี่พ่อผู้ใหญ่เราโบกเขา
ยับเข้ายับเข้าบ่
เขานั่นน่ะเราเว้าอยู่
ไปถามเล่าบานนี่ ใส่ลงพอตู้ใส่ ตัวเอ้ย ลงมาลงมา <laughs> ซึ่งยัง <laughs> ฮอดแล้วฮอดแล้วไป อะไรสวัสดีครับผม ต่อบัตรผ่านแดนนะ
อ๋อ
บัตร
ตมบ่
แมน
อยู่ชั้นสองขึ้นไปชั้นสองแมนมันช่องกระจกขึ้นไปชั้นสองมีบันไดขึ้นอยู่ข้างล่างนี่ย่างไป
อ๋อ ครับผมครับผม อันจอดนี้ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่แล้วเขา
ชั่วข้าวเนาะ
ตัวเข้าได้อยู่
โอเคโอเค
ปิดเพียงฟ้าไป
ไป ครับครับขอบคุณครับ ไป
บ้านชั้นสอง
ชั้นสอง โอ้ใหญ่ดีเนาะ
พ่วงไปเนาะ ตอนนั้นก็ไป ที่
อันตอหม้ออยู่ไหนครับ ต้อง ขึ้นไปนี่ ไป
แล้วก็ย่าง
โอเคบัดนี้เขาเข้าไปพุ่นก่อนเดี๋ยวมันถ่ายบ่ได้น้องถ่ายอยู่นี่ก็ได้ ก้อยพี่น้องเอ้ย กลับลงมาแล้ว ต่อบ่ได้เนาะ
สรุปแล้ว
ทางตม.เพิ่นบอกว่า ต่ออยู่นี่บ่ได้ว่าซั่นเนาะ
ได้แต่เป็นพาสปอร์ต
นี่เป็นพาสปอร์ต ต่อให้ได้อยู่ พี่น้องเอ้ย ให้สิเฮ็ดได้หลายระบาด มันล่มมาคุยกันอยู่พี่ มันเบิดมื้อนี้แหละพี่น้องเนาะ หมดแล้วแต่ว่าเฮาต่อบ่ได้ ในกรณีนี้ก็ เพราะว่าบ่เตียงก็บ่เคยมาพี่น้องเอ้ยมีอัน FC เพิ่นแนะนำมาว่า แล้วก็หลายคนมาว่าต่ออยู่ขอนแก่นก็ได้ว่าซั่น
โดย
อยู่ตม.อยู่ขอนแก่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ว่าต่อได้แต่พาสปอร์ต
แม่น
ถ้ามีพาสปอร์ตหมดอายุนะต่อได้
ถ้าว่าเป็นประเภทนี้
นี่เนี่ยต่อบ่ได้
ก็บ่ได้
อยากต่อก็ต้องกลับไปต่ออยู่มุกดาหาร
ไกลซับ
สิไหวบ่ จะย่านแต่พอตู้แล้วนี้
แม่น
แต่ว่าในกรณีที่เราเคยผ่านมานั่น อันน้องสิงไซกับแม่เพิ่นนี่จะได้อยู่ เพราะว่าในกรณีผู้ป่วยแล้วขอใบรับรองแพทย์ เมื่อ แต่พอตู้เพิ่นนี่ดิ ต้องได้เสียได้ปรับได้มื้อละ500พี่น้องเนาะ เฮาก็ให้เบิ่งบ่ได้ เนาะเบิ่งแต่พอเมื่อกี้เห็นบ่เลขนี่เด้บ่ตูน
โดย
ถ้ามีเลขแดงๆมันยังแบบนี้นะบ่ได้
โอ้
นี่ก็บ่ได้นะตาประทับประแทบนี่บ่ได้เบิดเลยเห็นบ่ถ้าแดงๆบ่ได้เบิดเลยเพิ่นบ่ให้เบิ่ง
เกี่ยวกับ
นะ มีแต่ว่า ลองเบิ่งพังเบิ่งแหละพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ฮู้ว่าสิอยู่ได้จักสิอยู่จักมื้อเนาะ
เจ้า
ที่จริงนะพาสปอร์ตก็เฮ็ดไว้อยู่แต่ว่าถ้ากลับไปรอบนี้ก็เป็นวันจันทร์หน้าพุ่นนะแต่ได้ มารอบนี้ใช้พาสปอร์ตโอเคอยู่ มีแต่ว่า พังเบิ่งถ้าว่าบ่เกินมื้อสองมื้อนี่ก็อาจจะโอเคอยู่แต่ว่าอยู่โดนนะเฮาก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ คำสิต่อก็ต่อให้แต่ประตูนี่ผู้เดียวนี้ตัวนี้สิได้อยู่
<coughs> น้องกับแม่เพิ่นนี่ได้อยู่เนาะ
น้องกับแม่นี่ได้เฮาขอใบรับแรงรับรองแพทย์เมื่อก็ได้
โดย
แต่ในกรณีประตูเพิ่นนี่เด้ มันเกินความจำเป็นแล้วเด้
แม่น
ที่จริงเจ้าแม่ผู้คนหนึ่งก็ได้ เพิ่นต้องปรับมื้อละ500เพิ่นเด้ เอาจังว่ากันเอาเก็บไว้ประตูอ่ะ พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดได้แต่มันบ่ได้ เนาะ
ไว้ก่อน
อยู่บกส3ขอนแก่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็บุกมาจนฮอด ต่อบ่ได้เด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มีแต่กลับเท่านั้นแล้วบัดนี้เนาะ เมื่อพี่น้องเอ้ยต่อบ่ได้เฮ็ดจะได้ซะนะ บ่นั่นได้บ่ประตูบ่ห้ำไปสิก็ได้ยัดใส่รถนะยัดใส่ถุงใส่รถ สั้นไว้หั่นนะ พอแล้วมันกรอบเอกสารมันกรอบ ไปมีแต่สิพาพ่อตู้ไปหากินข้าวกินน้ำเท่านั้นแล้วบาดนี้เนาะ ไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็จัง ไปต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่ละห่านข้าวห่านน้ำเฮา โตพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบาดที่นี่เนาะ มีหยังเด้กิน อุดรธานี รถตู้ โดย จำหน่าย ตั๋ว ใหญ่ดีโลเนาะ
ครั้งแรกได้พอ
ใหญ่ ใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มาหลายเทื่อแต่บ่เคยมานี่จักเทื่อ
โต กว้างใหญ่ไพศาล ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็มีแต่สิ พาพ่อตู้ไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิกลับเข้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์ คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่า สิไปต่อแบบใดเดี๋ยวก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ทางนั้นก็เป็นห่วงทางนี้ก็เป็นห่วงพ่อตู้แล้วก็บ่จักสิกลับไปต่อก็เนี้ยพี่น้องเอ้ยบัตรเบอร์ก็เดี๋ยวจังว่ากันกินข้าวกินน้ำอิ่ม ก็มันจังคิดออกจังว่ากันเนาะพ่อตู้เพิ่นหิวข้าวแหละบ่เคยกินข้าวสวยแล้วก็นี่สวยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาแน่อยู่ขอนแก่นอีกหลายมื้ออยู่เบิ่งทรงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไปหากินข้าวกินน้ำกันบ๊ายบาย